ขนมแบ่งน้องด้วย ขนมแบ่งน้อง <laughs> อ่ะ แบ่งน้องด้วย งามงามงาม งามงามงาม
พี่ยีราฟยังไงคะ kiss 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 กอดกัน
ยังกินพี่ยีราฟแล้ว
รักกันแบ่งขนมให้พี่ยีราฟได้ไหมคะ ให้พี่ยีราฟหน่อยนะ ให้พี่ยีราฟได้ไหมคะหรือไอกินเองเหรอ ไอจ๋า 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 give it to พี่ยีราฟได้ไหมคะ อ้าวพี่ยีราฟอีกตัวอยู่ตรงนู้นเหรอคะ พี่ยีราฟเยอะเหรอคะลูก อ๋อพี่เสือมาเหรอ โอ้โห ให้พี่ยีราฟเล่นเหรอคะ เล่นกันนะ Can you give it to พี่ยีราฟ please? Give it to พี่ยีราฟนะ
You go and kiss kiss พี่ยีราฟ
Kiss kiss ไปแล้วไอ
I kiss พี่ยีราฟ again.
อ๋อ Can you give it to mommy? ป้อนขนม mommy หน่อยได้ไหม อ่ะอ่ะอย่างนี้ได้ไหมอ้ำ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 อย่างนี้ได้ไหมอ่าอ้ำ ทำไมไม่ให้แม
ให้พี่ยีราฟอย่างเดียว
่ลูกแม่อยากกินนะ ให้แต่พี่ยีราฟไม่ให้
ไปเอาขนมมาเร็วไปเอาขนมมาเร็ว ไป เอาลงมาด้วยค่ะไอเอาลงมาให้พ่อด้วย หันหลังลงนะ หันหลังลงดีๆหันหลังหันหลังหันหลัง หันหลังลง หันหลังลงดีๆไอ ก็ <laughs> มาเอาขนมมาเร็วค่ะ ไอเอาขนมมาเร็ว ไม่ต้องหอมน้อง ไอชอบจูบน้องนี่ ไหนดูน้องหน่อยสิน้องอยู่ไหน น้อง แม่ฝากพ่อให้ขนมมา